สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะ ก็ต่อกันเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ การดูดวงนะคะจาก YouTube นี่นะคะ ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ถ้าจะให้ดีแล้วนะคะ ดูส่วนตัวนะคะ ทักมาเลยค่ะ 0925190545 นะคะ เบอร์นี้หาใน masterfah 888 ไม่เจอนะคะ คาดว่าจะไปเจอ มันจะไปพล้องกับเว็บการพนันหรือยังไงนะคะ ก็ลองโทรดูก่อนแล้วกันนะคะ และถ้าใครอยากจะไป follow ใน Facebook นะคะ จะมีการไลฟ์สดนะคะ เกือบทุกวันถ้าแม่ฟ้าว่างนะคะ อ่ะ มาดูราศีสิงห์ค่ะ ตนุกดุมภะ สัชชะ พันธุบุตตะอริ ปัตตนิ บรณะสุภะกัมมะ ลาภะ วินาศนะ หรือที่คนชอบอ่านกันว่าวินาศ วินาศอันนี้ไม่ได้แปลว่าแบบวินาศอสันตโลไม่ใช่นะคะ มันแปลว่าลับๆซ่อนเร้นไม่เปิดเผยนะคะ แปลว่าผู้ช่วยลับๆก็ได้นะคะ โอเคค่ะนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะไพ่ตัวตนได้ The High Priestess นะคะ แปลว่าจะมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีความเป็นตัวตนค่อนข้างชัดเจนนะคะ กระดุมพระนะคะ การเงินนะคะ จะได้มาจากการทำงานแบบชัดเจนมากเลยนะคะ แต่ดูกระดุมพระสาจากเพื่อนฝูงจะนำมาซึ่งแก้วแหวนเงินทองและก็โชคลาภนะคะ พันธุนะคะจะมีคนที่บ้านป่วยไข้ไม่สบายนะคะแฮงแมนนะคะ หรือความสัมพันธ์ในบ้านนั้นอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักสำหรับลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ บุตตะได้ Nine of Wands นะคะ ลูกหลานบริวารนะคะ คนในบ้านที่กำลัง มองหางานอยู่นะคะ ก็จะได้งานสมดังใจปรารถนานะคะ Justice นะคะ ระวังปัญหาเรื่องการทวงหนี้ค่ะนะคะ อาจจะมีปัญหาการถูกยื่นโนติสอะไรประมาณนี้เนาะ มันได้ไพ่ The Moon ขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ในที่สุดแล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะนะคะ สถานการณ์ของคนราศีสิงห์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดทไม่ได้แปลว่าตายนะคะ แปลว่ามันจะจบสิ้นบางเรื่องนะคะ แล้วก็จะเกิดเรื่องใหม่นะคะ เป็นไปได้ว่าชาวราศีสิงห์นะคะ จะจบ เรื่องความรักที่มันค้างคากันอยู่นะคะ แล้วก็จะไปเจอ King of Pentacles นะคะ จะเจอคนที่ดีกว่านะคะ ในสายงานที่แบบชัดเจนกว่านะคะ แต่ไพ่ใบสรุปคือชาวราศีสิงห์เองนะคะ เป็นฝ่ายที่กลัวนะคะ กลัวสิ่งรอบข้างที่จะเกิดขึ้นนะคะ อย่าได้กลัวเลยค่ะนะคะ เดินตรงไปค่ะนะคะ คว้าฝันให้ได้ค่ะนะคะ แต่ฝันนั้นต้องไม่ใหญ่เกินตัวค่ะนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรใหญ่เกินตัวเราหรอกนะคะ ถ้าเราฝันใหญ่นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ 0925190545 masterfah 888 ค่ะนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชค มีลาภคิดหวังการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ